สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะ แอนแอนค่ะ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen XLT ค่ะ สีน้ำเงินหล่อมากๆ มาดูกันเลยค่ะ สีน้ำเงินคันนี้นะคะ แต่งหล่อมากๆเลยนะคะ ใส่ชุดยกแล้วก็เปลี่ยนชุดแต่งนะคะ หลายชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า วี หก เลยนะคะ FORD ค่ะ แล้วก็มีไฟนะคะ สาม จุดด้วยนะคะ ในรุ่นนี้ แล้วก็กันชนด้านหน้าของ XLT นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย และมีห่วงลากจูงค่ะ หนึ่งห่วงค่ะ และมีแผ่นกันกระแทก เป็นสีดำด้านนะคะ มาที่ไฟตัดหมอกค่ะ คลิปด้านข้างของไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟหน้าตัว C นะคะ เสริมหล่อโดยการใส่ครอบไฟหน้าค่ะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ส่วนฝากระโปรงของเขานะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ดีไซน์ออกมาได้ดีค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะ ยกถึง สาม นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ซุ้มล้อนะคะ ไซส์อยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นแบบเรียบนั่นเองนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางแบบใหญ่ๆเลยนะคะ โตๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แก้มข้างของเขาค่ะ คลิปด้านข้างเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะคะ แล้วก็กระจกข้างเป็นสีโครเมียมจ้า ครอบเบ้ามือกันรอยนะคะ กันสาดใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ไม่ได้มีมาจากโรงงานค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าเป็นคนเลือกลายเองเลยนะคะ เป็นสีดำค่ะ เป็นคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ และมีบันไดข้างเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer ค่ะ เพิ่มเติมสติกเกอร์อีกนิดนึงก็คือเป็นคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ มีที่เหยียบนะคะ เพื่อขึ้นหยิบของด้านข้างค่ะ ไฟท้ายค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ และเสริมหล่อด้วยการใส่ครอบไฟท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ในรุ่นของ XLD นะคะ มีเบรกดวงที่สามด้วย และก็มีกล้องถอยหลังใต้โลโก้ด้วยค่ะ เสริมหล่อด้วยการใส่ครอบฝาท้าย FORD นั่นเองนะคะ และกันชนท้ายของเขานะคะ เป็นสองสี two-tone ค่ะ สีดำด้านสลับกันกับสีตัวรถนั่นเองค่ะ ในรุ่นของ XLT นะคะ จะมีแอร์หลังด้วยนะคะ เรามาดูภายในกันต่อเลยค่ะ ปรับกระจกไฟฟ้า พับกระจกไฟฟ้านะคะ แผงแอร์ออกแบบมาได้สวยค่ะ แล้วก็ระบบไฟนะคะ เป็นลักษณะการหมุนแล้วก็เพิ่มแสงลดแสงได้ด้วย แล้วก็เพิ่มไฟสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ในรุ่นของ XLT มี push start ด้วย หน้าจอคนขับอยู่ที่ แปด นิ้ว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับไปถึง สี่ ทิศทางเลยทีเดียว และมี cruise control วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ หน้าจอของเขานะคะอยู่ที่ไซส์ สิบ นิ้วค่ะ คอนโซลด้านกลางนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย มีแป้นชาร์จมือถือ มีที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนั่นเองนะคะ มีทั้งปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากนำรุ่น XLT นะคะ มาแต่งใส่ชุดยก สาม นะคะ โทรหาแอนเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนมาเพิ่งขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ